สบายดีเยอะทุกคนสบายดีอันนี้คลิปอีกอีพี่หนึ่งเนาะก่อนเัมีนาสิกาวเดนเดินเดย์บอกมอดมอดและบอกให้มอดเด้ถ่ายคลิปเด้บ่หู้น้องมายอมีนาแพทป่าพากกัังเมนูป่ากินลาบถ้าเลยกินลาบดกินลาบปิากินลาบป็ดกินลาบปด มีได้ไม่นานว่าแพะเป็ดหมอแพ้เป็ดอีกแพ้ได้จะแพ้แต่เมืองพุ่นนี่แหละเอ้าปลาและพริกข้วหนึ่งเลยบอปลาวนี้เรียว่าดีดิฟเียสโมกสโมกอ๋อทุกอย่างสายเขียวเลยสมกสมกปลาายเขียวม่มีหวนปลาสบะเอมันสาเขียวเลยน่มีหัว เออแมนมันต้องแบบฮะเอาไม้ยกเอาไม้ยกมาติดตั้งใจกฟังเมื่อกี้นี่เอาโอ้โอเครียกันนะโอเครียกันนะต้องใส่เครื่องเคียงเนาะผิดเลยผิดด่านเนี่ยมโนะไปกันมาผิดด่านแก้วเาหคนฮะชมากระเราะกินครับต้องใส่เครื่องเคียงอ่ะ มาขีดพิจารขามองขีดไงถึงด้นเนี่ยอืมแม่ขีดพิจาร์เดี๋ยวมันจะมีตัวนี้เด้มันจะมีตัวนี้ <c oughs> ถือถด้านอะไรได้หนิฮะถือด้านอะไเด้นี่มีจูนเดออี่ยนพ่อ,อ้วเดี๋ยวกินลิปสติกพอเอิรนเอิรนโทนี่พ่ออ่าวเนาะเอมีนากับว่าเอาไไอโทนี่เป็นพ่ออ้าวตอนเนี้ เลามีนานกับจะโมงมื่นหนึ่งโมงหนึ่งโมงงต่อสวนรอรอยืนไหมันกินมันนี่เพลงเ่ยบอกกับเจ้าอเงียค่ะปิเพลงรอใชคืิไอ้เจ้าไม่กินด๋ฮะปิดกินแล้วอย่าเอาเสอไ่ลยนเนื้อไปถ่ายลายเอา เดี่ยวป่ล้ว่กเดียววะโอ้อีกัวดนวดกได้เกดได้ก็ได้ท่อนี่กนายน,นะสองกรงเดนะียวเบาๆนะฮะเอาไอโซ้นี่เะยเออแจ็คเคียร์มั้ยแจจ้ถ้าหนี่จะเป็น <c oughs> ตัวห้านข้ามาเดียดกับผู้สว่วสิ แค้มคองเนี่ยพูดเดียวแลยพูดเดียวพูดเดียวนี่พูดเดียูมาอีกแล้วสู่จนเหนื่อยคปนมาเปลี่ยนคนใหม่ เอาเร็วเลยบอกไอ้แล้วหยอกเธอเอมันเป็นนุ๊กจริงๆนุ๊เสียการเบาแทการเรามีมีคักนรเบาแทะไอ้นั่ง้งหุ่นนี่ยังของจริงไอ้น้องยอกกันนี่เป็นความจริงบรเด็มันบอกมันหุ่นมันบอกเองไอ้บิ๊ผมสีผมก็ยุ่งๆเอ้ยหยอกเือ เดือดข้าวตัวนี้ทานมาเบิ่งแล้วก็ต้งเสียน้องแค้มกจริงบอนัรเองซืบอร์ลาหห้าหนีจะเป็นแคมม์ของนะทุกคนร้องเป็นรุมวิวกระดีบแต่น้ำหอมอ่ะน้ำหอมแลกันยุงเนี่ยแล้พากันอยู่ในห้องเอ็บุกไก่เนาะทางจะไปสั่งทองไงทุกคนทางที่เราไปวัด

เออพนบุเคิเห็นเก็เลยเบิ่งอุ้ยอุ้ยนอยบ้านอันเอมีนากับบนอนเลยนอนเลยเดี๋ยวว่าภาษาพเจ็ดเดือนหมีเเดือนปสิบแเดือนหรือ้ี่สิบสามเดือนปกติเด็กเด็กน้อยหนยางจะเด็กน้อยหนงจีบเดือนป่ะเรียกว่าขาแข็งเลยได้นีแล้วก็อย่งเด็กน้อยได้า โอ้อีกจังหน่อยนี่ตีนางกาได้เลยนี่โอเคนในพี่จะสอนให้นะอืมส่งไปอยู่กระเป๋าโกะที่หนึ่งส่งมาอยู่ป้อเบิ่งผู้สาวอะฟิลให้ให้เบงผู้สาวพาฟิลไปล้อผู้สาวไม่ได้ค่ะเบงผู้สาวไปล้อผู้สาวเลยเบงคืนเออแมนแมนแมนครับต่ำมากเลยนะทุกคนแล้วมีน้ากินชิเก้นป่ะ you order chicken chicken flat วิ่งว่ะเนี่ย chicken wing chicken w i กับลาบกับตำตำตำาวปุ้นเนี่ยบเซี่นี่บไใสุพรรณัวโอ้เมื่อกี้นี่ย่างออกไปไปให้กับเจ้าเตียนโอ้เมื่อกี้ลสังกีแตกนะยอดยอแซ่บปะนี่โอสี่เ่อนเขเขแซเนี่ขอร้อสิบเน รสผิกจับขบุ้หน่อยปลาชะบะมีกังเกงลงเลยคนใส่่าใจ้วสนทรบูตาหาใดเาคืบทตัดมันมันบกเขากั้นหรือยังงอือเบังเนี่ยทนี้ขอซีมก่อนเตัดมันจะมันจะบยยาวขนาดมันจะเอาตัดแล้วไม่กับูยาวสนตุว่าแล้นมายด

lạp này là cái con cái đấy rồi con lạp lại dù thế, như thổi sắp. kêu mừng luôn ờ buông cảm ơn đang kêu tìm lạp chết bừng lạp đấy แซ่บราบกับแซ่บติดเบียร์เบียร์นอมันไอ้งงไยังกินโอ้แซลมอนีกวะนี่โอ้คักๆอันนี้คักเนยเข้มเก้มเหล้าเก้มเบียร์แมงบาลม ใส่เครื่องเคียงแส่ผักไทยหมกเผ็ดอีกแมีวหอมขิงอยมากขิงนี่จิงดองไอ้บาสบีมสบคอน,น้นีส่โคอนลฮะออย่าลืมนะทุกคนประ่า

จิมแซลมอนเมึงขากหมดจ้นี้คอกฮิ้มอตัวนี้จะตนี้มันแห้งหมดว่ามันเป็นหนอนนเออไม่ไม่อยากเก็บคือก็กินน้ำนมแม่แม่ในน้อู่คุกัหนอนนึงเลยคือไมบอกเพื่อน บ่ได้นี่แหจ้ะบ่สำเร็จแจ้หึไหนบ่สมัครลักษณะยังเกจังบ่บ่ได้สิบ่มีซั่นเอบ่มรูปนึอ้าวบ่ได้่มีขาวดเออๆเนาะยังมีขาวดดฟังอยู่่ะฟัง่นะจกน้ดื่มามใส่กุหลาบ เดินหลงในราดกามึงเอเข้าผัดข้าผัดข้าผัดทะเลนะต้องเทคแคร์ตัวนี้เลช่วงนี้แบบเนอะเทแคร์เลยเคร์เลยไอพี่น้าเอาข้า เอาวะโอตาอ๋อ้ชิสรลูเิเอาเฮ็ดจงซี้อยู่เกิดวะไปซี้เอ่ยกินจองอันนงไปจิบอกินของบทนี้เันกินอะยรกนเปย่านเป็นรักเซเวีเด้์นกินเลยเป็นแอบแจ๊กเยอะขี้ตอไป